สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 yin นะคะ ตอนนี้นะคะทีมงานอยู่กับคอนเทนต์ นี่เลยสำนักทมิฬทั้ง 8 นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพัฒนาวรยุทธ์กันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะเล่นได้ทุกสัปดาห์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมอื่นเราจะสามารถเล่นได้ทุกวันใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเล่นได้ทุกสัปดาห์เนาะ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะคะ ผู้เล่นนะคะจะต้องเป็น VIP ยุทธภพนะคะ ผู้เล่นถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็อย่าลืมนะคะว่า เป็นผู้เล่นด้วย เอ้ยเป็น VIP ด้วยนะคะนะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผู้เล่นจะไม่สามารถใช้จอมยุทธยุ่งมากได้นะคะ จอมยุทธยุ่งมากคืออะไร จอมยุทธยุ่งมากก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นในคลิปก่อนๆที่ทีมงานได้ทำ quest รวบรวมสิ่งของไว้ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนไม่มีเวลาเนี่ยผู้เล่นสามารถใช้ 5 ตำลึงนะคะ ในการกดจอมยุทธยุ่งมากได้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรายสัปดาห์นะคะ ผู้เล่นก็ไม่สามารถกดได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามารับ quest กัน เอาว่ะ เข้าสู่ลานฝึกว่ะ พัฒนาวรยุทธ์ เงื่อนไขเข้าร่วม พลังระดับฝีมือจะต้องเป็นบทเรียนแรกเข้านะคะ รับภารกิจลานฝึกฝนแล้ว แล้วก็เป็นจอมยุทธ VIP นะคะ และไม่อยู่ในสถานะต่อสู้ ไม่อยู่ในสถานะเสียชีวิต พูดง่ายๆก็คือคนตายนะ ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ แม่แตกต่างกันจังเบย วิธีเล่น 30 นาทีนะคะ พิชิต ลูกศิษย์ทดสอบได้ 1 คน โอ้ในเวลา 10 วินาทีเหรอ พิชิตพร้อมกันเท่ากับจบวิธีเล่นไม่เช่นนั้นลูกศิษย์ทดสอบที่พ่ายแพ้จะรักษาตัวเสร็จแล้วเข้าสู้ต่อ อ๋อ โอเค ก็คือเหมือนกับว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นว่ะ อ๋อ พูดง่ายๆคือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทีมงาน อันนี้ตุยไปแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดจากที่อ่านเมื่อกี้เหมือนกับว่ามันจะฟื้นขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าพวกมัน2คนพร้อมกัน เห็นปะมันฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็คือต้องพยายามที่ฆ่า2ตัวเนี้ยให้ได้พร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะทำให้ดูอีกทีนึง เมื่อกี้ทีมงานฆ่าอีกตัวนี้ไปใช่ไหม เดี๋ยวทีมงานจะฆ่าอีกตัวนี้แล้วกันนะ เก่งนักนะฮึโอเค ตอนนี้ทีมงานฆ่ามันไปแล้วนะคะ ก็คือประมาณ 10 วินาทีนะคะ เขาจะเกิดขึ้นมาอีกทีนึง เรียกได้ว่า CC มาเต็ม นี่ไง มาแล้วนะคะ แล้วมันมีแบบ skill ไหนที่แบบ เรียบร้อยนะคะ เก่งปะ <laughs> หยอกหยอกหยอก คือพูดง่ายๆก็คือกิจกรรมนี้นะคะ ผู้เล่นจะต้องพยายามฆ่า monster 2ตัวนี้ให้มันตายพร้อมๆกันนะคะ ไม่งั้นประมาณ 10 วินาทีนะคะ ตัวที่เราฆ่าตายเนี่ยมันจะฟื้นคืนชีวิตกลับขึ้นมานะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ พยายามเลี้ยงเลือดอะค่ะ เลี้ยงเลือดแล้วก็ฆ่าให้มันตายทั้งคู่นะคะ ถึงจะสามารถเสร็จภารกิจนี้ได้ แล้วก็ภารกิจนี้นะคะ จะมีระยะเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น ใช้คำว่าเพียงกับคำว่า 30 นาที <laughs> มีระยะเวลา 30 นาทีนะคะ ที่จะให้ผู้เล่นสามารถลำเลียงเลือดของ monster 2ตัวนะคะ ให้ตายพร้อมๆกันได้เนาะ แล้วก็กลับมาส่ง quest ที่เดิมนะคะ เซินถูฉินนะคะ คนใช้บรรลุภารกิจนะคะ ได้ข่าวว่าได้แต้มเยอะนะเรา เห็นไหมคะระยะเวลา 1 วัน เพราะฉะนั้นทีมงานจะพูดย้ำอยู่เสมอว่าไอเทมพวกนี้ถ้าเกิดว่าได้มาแล้ว ขอให้ผู้เล่นรีบกดใช้นะ อย่าแบบว่า เดี๋ยวค่อยกดก็ได้ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอื่นก่อน แล้วค่อยกดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือทีมงานน่ะกลัวผู้เล่นลืม ไม่ใช่อะไร แล้วเดี๋ยวไอเทมมันจะหายไปนะคะ แล้วก็ได้แต้มทมิฬถึง 50 แต้ม นี่ ตอนนี้มี 55 แต้มแล้วนะ แล้วก็จะขึ้น 1/1 อย่างนี้นะคะโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมพัฒนาวรยุทธ์นะคะ ต้องบอกว่าชื่อกิจกรรมแม่งสวนทางกับ <laughs> ตัวกิจกรรมมากๆเลย <laughs> คือแบบตอนแรกทีมงานก็คิดว่าแบบอาจจะให้เข้ามารำ ให้เข้ามาแบบอะไรที่มันได้แต้ม skill อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ ก็ค่อนข้างสวนทางพอสมควรนะคะ โอเค สำหรับใครที่สนใจนะคะ ผู้เล่นก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ที่ภูทมินนะคะ โดยการหนึ่งเลยนะคะ ผู้เล่นเนี่ยจะต้อง ถ้าเกิดว่าใครแบบว่า อุ้ยเพิ่งมาภูทมินครั้งแรกควรไปยังไงดี ให้ไปหาคนถ่อเรือที่เมืองลั่วหยางนะคะ แล้วก็มาที่เมืองรัตติกาลนะคะ และทีนี้ในเมืองรัตติกาลเนี่ยก็จะมี warp อยู่นะคะ มี warp แบบ warp ให้มาที่ภูทมินนะคะ อันนี้กดก่อนหน้าไม่ได้เหรอ เอาวะ มี warp อย่างชัดเจน เดี๋ยวไงเดี๋ยวทีมงานไปพาไปที่รัตติกาลก็ได้นะคะ เราจะได้เห็นภาพกันชัดๆ พอผู้เล่นอาศัยคนถ่อเรือมาแล้วนะคะ นี่มันก็จะมีไปภูทมิน มีไปวังจิ้งเทียนนะคะ มีไปตลาดวิญญาณ พร้อมกับว่ามีจุดพักของหมอท่องเมฆให้ด้วยนะ มี2จุดไหมทั้งแมปเนาะ ผู้เล่นก็สามารถ save warp ได้ว่าง่ายๆเนาะ หรือว่าจะไม่ save ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็คือก็เข้าใจแหละว่ารู warp มันก็มีจำกัดนะคะ แต่ว่าผู้เล่นก็สามารถมาภูทมินผ่านทางเมืองรัตติกาลได้นะคะ โอเค วันนี้ทีมงานก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้านะคะ บ๊ายบาย